รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คู่ซ่าปลาไพวันนี้เตรียมขนหัวลุกกันทั้งประเทศกับการบุกช่วยเหลือหญิงถูกผีเข้านับร้อยครั้งเป็นเวลานานกว่าสิบปี
เจ๊เป็นไงครับเจ๊เป็นไง
มึงมายุ่งกับกูกันทำไม ไป
และต่อเนื่องกันด้วยบุกช่วยเหลือสองผัวเมียสุดรันทดหมดที่พึ่งไร้คนเหลียวแลเมียป่วยติดเตียงผัวดูแลเคียงข้างแม้ป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้าย
พี่รู้ไหมว่าเขาเนี่ยมันสามารถตายได้ตลอดเวลานะตัวพี่เขาเนี่ยเสี่ยงการตายกว่าพี่นะเพราะเขาบวมหมดแล้วอะสมมติคนใดคนหนึ่งตายก่อนทำไงอะ
การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทั้งสองเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรติดตามและให้กำลังใจไปพร้อมกันใน คู่ซ่าปลาไพ
คู่ซ่าปลาไพ กูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่าปลาไพ ไล่เก็บ
ภารกิจคู่ซ่าปลาไพหมายเลข ยี่สิบเก้า บุกช่วยเหลือหญิงถูกผีเข้ามานานกว่า สิบ ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถูกผีเข้ามากกว่า สิบ ตัวและถูกผีเข้าไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง
อาการแม่ก็เหมือนผีเข้า แล้วก็แกสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เวลาโดนเข้าอ่ะ แกจะเม่อลอย อาการมันบ่งบอกเลยว่าไม่เป็นตัวของเขา เพราะปกติแม่จะไม่พูดกับลูกมึงกูพอแม่เป็นปุ๊บจะมึงกูมาเชียว เป็นมาประมาณเกือบสิบกว่าปีแล้วที่เป็น แล้วก็เป็นเป็นให้หาย พอเป็นก็ไปหาพระ อาบน้ำมนต์มั่งอะไรมั่งบวชชีมั่ง ก็ดีขึ้นไปพักพอสี่ห้าปีก็เป็นอีกแหละ จะกลับมาเป็นอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ตอนที่แกเป็น แรกๆเลยอะวันหนึ่งเข้าทีมาก สองสามสี่กลางคืนอีกต่างหาก อาการของแม่ก็ตาขวาง แล้วก็จะนั่งนิ่งอยู่คนเดียว พอสักพักพอเราไปถามก็ไม่พอใจ ไม่พอใจพอถามซักไปซักมาร้องไห้ พอเราเอาพระให้ก็ร้องร้องโหยหวนร้องไม่หยุด แล้วแกจะบอกว่าแกจะเห็นไปข้างทางแกจะเห็น เห็นสัมภเวสีแกบอกแกมองเห็น
แล้วครั้งแรกที่เขาเป็นเลยก็มีการรับขันครั้งแรกเลยนะคะ ผ่านไปหลายปีแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนว่าของที่อยู่มันไม่ใช่เทพเขาก็เลยเอาไปทิ้ง
ความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่เชื่อกันว่าการรับขันนั้นคือการที่เราสร้างพันธสัญญายินยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีสิทธิ์ในขันธ์ห้าของเราโดยมีสิทธิ์จะทำการใดกับเราก็ได้แม้แต่จะถ่ายกรรมชั่วหรือการที่เรารับกรรมแทนทั้งที่ไม่ใช่เวลาเวรกรรมของเรา ซึ่งขันธ์ในพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็นห้าส่วนคือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือเรียกว่าขันธ์ห้าซึ่งเป็นร่างกายกับจิตใจของเรานั่นเอง วิธีการรับขันคือการนำภาชนะพร้อมเครื่องบูชาต่างๆอย่างเช่นดอกไม้ธูปเทียนห่อด้วยใบตองตามที่ครูนั้นบอกซึ่งก็แล้วแต่ว่าสำนักไหนจะต้องการแบบใดโดยแต่ละพานนั้นจะมีเครื่องหมู่บูชาเหล่านี้เสมือนกับเป็นขันธ์ห้าของเราเมื่อเรานำไปถวายให้ใครที่เราต้องการจะเป็นลูกศิษย์เสมือนเป็นการบอกว่าเรานั้นมอบกายถวายชีวิตให้กับผู้นั้นแล้ว
ทุกครั้งที่เข้าเลยจะมีอาการไม่เหมือนกัน สมมติครั้งหนึ่งเขาจะบอกว่าเขาเป็น ผีตายท้องกลม แล้วก็มีผีปอบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อล่าสุดนี้ตอนงานศพพ่อก็จะมาแฝงอยู่กับแม่ตลอดเวลาพ่อเขา ขาเขาจะขัดข้างหนึ่งเขาจะเป็นคนพิการติดเตียงนะคะขาอีกข้างหนึ่งเขาก็จะชี้ตลอดเวลาคือมาเข้าแม่ขาแม่ก็จะชี้ ชี้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยงอไม่ได้เดินไม่ได้ก็นอนอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะถึงได้รู้ว่าเป็นพ่อมาเข้าพ่อบอกว่าจะเอาแม่ไปอยู่ด้วยมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าก็จะกลัวเขาจะเอาแม่ไปแล้วก็เลยเป็นห่วงแม่มากค่ะครั้งนั้น ก็เลยพาไปหาพระรดน้ำมนต์พ่อก็หายไปพ่อก็ไม่ได้มาเข้าอีกแต่ก็ทีก็เป็นอะไรมาแทนก็ไม่รู้อะค่ะเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงที่สุดเลยก็คือแม่มีอาการผีเข้าแล้วก็มีอาการแบบทำร้ายตัวเองบีบคอตัวเองเงี้ยค่ะ
พาไปหาพระ หาพระให้พระบางทีก็อันน้ำมนต์มั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้จะทำยังไงก็อยากให้หมอปลาเขาดูให้ว่าเกี่ยวกับอะไรเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไร อยากรู้ว่าจะได้แก้ไขถูกว่าอย่างเงี้ยทำยังไงถึงจะหาย
ในระหว่างที่ทีมงานคู่ซ่าปลาไพลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
แล้วทำไมหนูถึงไม่ได้ไปเกิดอ่ะ
พระบอกจะสวดให้หนูแต่พระไม่ทำ
อืมแต่ถ้าแล้วถ้าวันนี้ มีคนพาส่งหนูไปเกิดได้หนูเอาเอาไหมดีไหม
ดีค่ะ
หนูอยู่กับพี่เขามานานหรือยังคะ
หนูอยู่มานานแล้วแต่พี่เขาไม่รู้
ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับพี่เขามาเนี่ยเคยมีผีตัวอื่นเข้าร่างพี่เขาบ้างไหมฮะ
มีค่ะ
แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเหรอเราไม่ได้ช่วยเขาเหรอทำไมเขาเรามาขอส่วนบุญเขาแล้วเราไม่ได้ช่วยเขาอ่ะ
หนูมาอยู่ได้เฉยๆเขามีคนโตกว่าหนู
อืมสวยสู้พลังคนอื่นไม่ได้
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมติว่า เออเดี๋ยวมีแล้วมีคนมาช่วยหนูนะเดี๋ยวหนูจะออกไปก่อนหรือหนูจะกลับมาใหม่เปล่า
บอกว่าอย่ามายุ่งกับกู มึงมายุ่งกับกูกันทำไม
นี่คือใครอะฮะ
ไป ไปให้พ้น อย่ามายุ่งกับกู
พี่เป็นใครอะคะ
อยู่กับกูดีๆว่ามึงมายุ่งกับกูทำไม
พี่เป็นใครคะ
กูเป็นเจ้าของที่มึงมายุ่งกับกูทำไม
เป็นเจ้าของที่ดินที่นี่อะครับ
ใช่นี่ที่ของกู
ทำไมพี่ต้องเข้าร่างพี่เขาด้วยอ่ะ
ก็กูจะอยู่กับมัน
และในขณะที่หมอปลาและทนายไพศาลเดินทางมาถึงบ้านหลังดังกล่าวก็มีเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุก
เจ๊เป็นไงครับเจ๊เป๊เป็นไง หายใจลึกๆแม่มีอาการ คุมไม่ได้เนี่ยนานยัง
นานแล้วค่ะ
ประมาณ
ตั้งแต่เป็นเริ่มแรกก็สิบกว่าปีแล้ว
หมอปลาจะปราบผีทั้งหลายเหล่านี้เพื่อช่วยชีวิตแม่ของพวกเขาได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด